สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวรถเล็บทุกคนนะฮะ วันนี้อยู่กับผมเอิร์ธเช่นเคยนะครับ รอบนี้ครับผมได้มาทดสอบกับรถรุ่นนี้อีกแล้วนะครับ นั่นก็คือ Honda CR-V นะครับ แต่ว่ารอบนี้ครับเราจะไม่ได้มา test ในรุ่นที่เป็น RS นะครับ แต่เราจะมา test ในรุ่นที่เป็น ES นะครับ เป็นเครื่อง e:HEV รุ่นเริ่มต้นครับ หรือจะเรียกว่าเป็นรุ่นรองท็อปก็ได้ครับ รายละเอียดของตัวรถจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันครับ เอาจริงๆนะครับ รายละเอียดส่วนใหญ่ทั้งหมดนะครับ ระหว่างรุ่น RS นะครับกับรุ่น ES นะครับ ก็มีรายละเอียดที่ใกล้เคียงกันมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องยนต์นะครับ หรือว่าส่วนทรงอะไรต่างๆ รูปแบบการพับเบาะอะไรพวกนี้เหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ แต่วันนี้ที่เราจะมาดูก็คือ เดี๋ยวผมจะให้รายละเอียดว่ามันมีจุดไหนที่แตกต่างกันไปบ้าง ว่าแล้วไปดูกันเลยครับ จุดแรกที่ต่างก็คือไฟหน้าครับ ไฟหน้าของตัว RS เนี่ยจะมีตัว Active Cornering Light ครับ กับตัวที่เป็นไฟหน้าปรับได้อัจฉริยะนะฮะ ตัวนี้ไม่มีครับ เป็นไฟหน้า แอล อี ดี ธรรมดาครับ ระบบขับเคลื่อนครับ ตัวนี้เนี่ยจะขับเคลื่อนเฉพาะล้อหน้าครับ แต่ถ้าเป็นรุ่น RS จะเป็นขับเคลื่อน สี่ ล้อเลยครับ ล้อแม็กซ์ที่ให้มาครับของตัว ES จะเป็น สิบแปด นิ้วครับ ถ้าเป็น RS จะเป็น สิบเก้า นิ้วครับ ตัวยางรุ่นนี้จะใส่มาเป็น สอง สาม ห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด ครับ ขอบพวกนี้ครับดูเอาไว้นะฮะนี่ ปกติเนี่ยถ้าเป็นตัว RS นะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะ แต่ถ้าเป็นรุ่นนี้มันจะเป็นสีดำครับ นี่ดูให้มันเป็นดำนะ มันสีมันใกล้เคียงเฉยๆ ความสูงใต้ท้องครับ ตัวนี้จะเตี้ยกว่า สิบ มิลนะฮะ รุ่น RS จะสูงกว่า สิบ มิลลิเมตรนะชายกันชนด้านหลัง และชายกันชนด้านหน้าเขาใช้เป็นสีดำครับ ถ้าเป็นรุ่น RS เขาจะใช้สีเดียวกับตัวรถ รุ่น ES เขาจะไม่มีไฟตัดหมอกหลังให้นะฮะ แต่ถ้าเป็นรุ่น RS เขาจะมีให้ครับ เสาอากาศแบบครีบฉลามเนี่ย ถ้าเป็นรุ่น ES คันนี้เนี่ยเขาจะใช้สีเดียวกับตัวรถนะฮะ แต่ถ้าเป็นรุ่น RS เขาจะเป็นสีดำ Gloss Black ครับ สปอยเลอร์หลังรุ่น ES เขาจะเป็นสีดำนะฮะ แต่ถ้าเป็นรุ่น RS เขาจะเป็นสี Piano Black ครับ กระจกมองข้างก็เช่นเดียวกันครับ ถ้าเป็นรุ่น ES ครับก็จะใช้เป็นสีเดียวกับตัวรถครับ แต่ถ้าเป็น RS ครับเขาจะใส่เป็นสีดำ Gloss Black ครับ น้ำหนักตัวรถโดยรวมนะฮะ คันนี้เนี่ยรุ่นที่เป็น ES นะครับเขาจะเบากว่าประมาณ เจ็ดสิบสอง กิโลกรัมครับ เบาะนะครับถึงจะเป็นทรงเดียวกันครับ แต่ถ้าเป็นรุ่น RS ครับเขาจะมีเป็นการเดินด้ายสีแดงครับ รุ่น ES จะไม่มีครับ เช่นเดียวกับพวงมาลัยครับ ก็จะไม่มีการเดินด้ายสีแดงเช่นเดียวกันครับ ตรงนี้ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะฮะ ยกเว้นก็แต่ตรงที่เป็นระบบ Head Up Display ครับ ที่รุ่น ES ไม่มีให้ครับ แต่ว่า RS เขาจะมีให้ฮะ สังเกตชุดแต่งตรงนี้ครับ เป็นลายไม้ครับ ดูดีเชียวนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่น RS เขาจะเป็นสีโครเมียมนะครับ ระบบแอร์ก็เหมือนกันครับ กรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ได้แยกโซนซ้ายขวาครับ เพียงแต่ว่าตัวของรุ่น RS ครับเขาจะเป็นการแบ่งโซนแบบฉลาดกว่านะครับ นั่นคือระบบ iDual Zone ครับ หน้าจอครับในรุ่น RS ครับเขาจะมีตัว map มาให้ด้วยนะฮะตัวนี้ไม่มีมาให้ฮะแต่ไม่จำเป็นหรอกครับ ในเมื่อมันเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ มันก็เปิด Google Map ได้อยู่ดีครับ กุญแจรถครับ เป็นรุ่น ES นะฮะก็จะให้มาแต่แบบนี้นะ เป็น keyless ธรรมดาฮะ แต่ถ้าเป็นรุ่น RS นะครับเขาจะมีเพิ่มเติมในส่วนที่เป็น Honda Smart Key Card มาให้ด้วย เป็นแบบเหมือนบัตรเครดิตนะครับ ใส่มาให้ด้วยอีกหนึ่งตัวนะครับ แป้นเบรกและคันเร่งฮะ ถ้าเป็นรุ่น ES ก็ใส่มาแบบนี้ครับ แต่ถ้าเป็นรุ่น RS ครับ จะใส่เป็นแบบแป้นคล้ายๆอลูมิเนียมนะครับ เป็นแบบสปอร์ตมาให้ด้วยครับ ที่แตกต่างกันสุดๆก็น่าจะเป็นตัวนี้ครับ ก็คือตัวของเครื่องเสียงนะฮะ เครื่องเสียงของ RS จะใส่มาเป็นชุดของ Bose นะครับ พร้อมลำโพง สิบสอง ตำแหน่งครับ แต่รุ่นนี้เป็นเครื่องเสียงธรรมดาฮะ ให้ลำโพงมาแค่ แปด ตำแหน่งครับ แต่ แปด ตำแหน่งมันก็เยอะแล้วนะ นี่เลยครับคือจุดแตกต่างทั้งหมดนะฮะ จ่ายเงินเพิ่มอีกแสนสี่นะฮะ ใครว่าคุ้มไม่คุ้มก็ว่ากันไปนะฮะ จะมาดูการขับขี่ดีกว่าว่าเวลาขับขี่จริงแล้วเป็นยังไงและอัตราประหยัดจะเป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้ผมมานั่งขับนะครับ อยู่บน Honda CR-V นะครับ เป็นรุ่น All New เลยนะครับ เจนที่ หก เรียบร้อยแล้วเนาะ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าได้ผลตอบรับดีมากนะครับ ตั้งแต่เปิดตัวมาเนี่ยยอดจองเยอะมากนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นรุ่น e:HEV เนี่ยค่อนข้างจองเยอะประมาณ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ จากข้อมูลล่าสุดที่เราได้มานะครับ เท่าที่ทราบนะครับ ตอนนี้คือ Back Order ร่วมปีแล้วนะ จองณวันนี้เลยนะครับ วันที่ผมถ่ายทำเนี่ยช่วงประมาณกลางปีนะฮะ ได้อีกทีเขาบอกนู่นคือปีหน้าแล้วนะ นานมากๆนะฮะ ช้าไม่ได้เลย บางคนก็ท้อใจแล้วไม่เอาแล้วนะฮะ แต่ก็ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยหลังจากที่ได้ลองมาแล้วนะครับ โอ้โห มันดีจริงๆครับ ผมว่าบางทีนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดด้วยซ้ำไปนะฮะ เพราะอะไรเหรอครับ ตัวนี้เป็นรุ่นขับสองก็จริงนะฮะ แต่การขับขี่เนี่ย โอ้โห เอาเป็นว่าถ้าคุณขับขี่ทั่วไปนะครับ ขับขี่ตามเมืองทั่วๆไปใช้งานในชีวิตประจำวันปกตินะครับ ไม่ได้ออกโลดโผนตามเส้นทางต่างจังหวัดภูเขาหรือว่าทางโค้งเยอะมากๆเนี่ย รุ่นนี้พอเลยนะครับ ผมบอกว่าถึงแม้จะเป็นขับสองครับ แต่จะได้เรื่องของความประหยัดนะครับ แล้วก็ความนุ่มนวลที่จะแทรกเข้ามาด้วยนะ เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากยางที่ต่างกันครับ ตัวรุ่น RS เนี่ยที่ผม test ครั้งที่แล้วเนี่ยจะเป็นขนาด สิบเก้า นิ้วนะฮะ รุ่นนี้เป็น สิบแปด นิ้ว ตัวยางเลยหนาขึ้นครับ มันเลยได้ความนุ่มนวลของช่วงล่างเนี่ยที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ผมว่าการตอบสนองตัวคันเร่งของเครื่องยนต์การอัตราเร่งอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนตัวนะครับผมว่าก็ไม่ได้ต่างกันเยอะสักเท่าไหร่ครับ นิดๆหน่อยๆไม่ได้รู้สึกอะไรนะครับ ตัวนี้อาจจะมีความแบบออกตัวไวมากขึ้นนะครับ เนื่องจากน้ำหนักที่มันต่างกันนะครับ เจ็ดสิบสอง กิโลกรัมนะฮะ ก็อาจจะมีผลบ้างครับ แล้วก็การกระจายแรงครับ ตัวมันจะอยู่ที่หน้าล้อหน้าเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ตัว All Wheel Drive ที่เป็นรุ่น RS นะครับ มันจะกระจายน้ำหนักเป็น ห้าสิบห้าสิบ หรือ หกสิบสี่สิบ ก็แล้วแต่จังหวะนะครับ มันก็เลยอาจจะทำให้อัตราเร่งในการฉุดนะครับ ก็อาจจะต่างกัน กำลังเครื่องกับมอเตอร์เนี่ยหายห่วงอยู่แล้วครับ สองร้อยเจ็ด แรงม้า สามร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตร เหลือเฟือสำหรับการใช้ในเมืองทั่วๆไปอยู่แล้วครับ อันนี้คือการที่ผมได้ลองใช้งานจริงๆนะครับ และที่สำคัญนี่เรื่องของอัตราประหยัดเนี่ยโห อัตราที่เขาเคลมไว้เนี่ยคือ ยี่สิบ กว่าๆใช่ไหมผมทำได้ครั้งแรกเลยนะ ที่ลองขับแบบธรรมดาเลยนะ ประมาณ สิบเก้านะเดี๋ยวไปสรุปอีกทีนึงนะครับ ทีนี้เรื่องของช่วงล่างครับ ถ้าขับเรื่อยๆทั่วๆไปอ่ะคันนี้นุ่มกว่านะครับเนื่องจากยางอ่ะมันหนากว่านะครับ ก็ก็ดีกว่านะ ถ้าขับขับแบบไม่ได้สวิสวัสอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้า ถ้าเราเข้าโค้งอะครับ จะรู้สึกได้เลยนะครับว่า ในตัวของ RS เนี่ยทำได้ดีกว่า พอสมควรเลยนะครับ เป็นรุ่นที่เป็น all wheel drive นะแบบ real time เนาะ แต่ real time หรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันนะ เพราะว่าตัวสเปคเขาเขียนว่า real time นะ แต่ว่าเท่าที่ผมได้ลองทดสอบดูแล้วเนี่ยแล้วก็ดูมอนิเตอร์ผ่านทาง ตัวหน้าจอแล้วเนี่ย มันก็ทำงานค่อนข้างจะ all time อยู่เหมือนกันนะเออเป็นแบบ full time เหมือนกันนะ ก็ไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วระบบมันคือไง เพราะถามวิศวกรนะวิศวกรเขาก็บอกว่าเป็น full time นะอ่ะไม่เป็นไรก็ full time ก็ full time นะแต่ว่าสเปคเขียน real time มันไม่ว่ากันนะ ผมว่าชอบช่วงล่างตัว RS มากกว่านะครับ ถึงมันจะมีความกระด้างกว่านิดนึงนะแต่ว่าเวลามันขับจริงๆแล้วอ่ะมันให้ความสนุกค่อนข้างจะเยอะกว่านะครับ เวลาผมมุดเข้าช่อง เวลาผมเข้าโค้งแรงๆอะไรเงี้ย มันจะให้ความหนึบในตัว รถเนี่ยมากกว่านะมันจะอยู่กับพื้นมากกว่า ผมว่า ตัวนั้นน่ะขับสนุกกว่านะครับ ส่วนอื่นๆ เรื่องที่เหลือ Head Up Display ก็ ก็เฉยๆนะส่วนตัวส่วนตัวผมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจำเป็นมากสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าให้เปรียบเทียบนะ เอาสั้นๆวันนี้นะที่จะพูดถึงเรื่องความแตกต่างเลยนะครับ ก็คือ แสนสี่เนี่ย มันเหมาะที่จะอัพขึ้นไปไหมนะ ถ้าเป็นชีวิตผมเองส่วนตัวนะฮะ ผมว่าผมไม่คุ้มนะ ผมไม่ได้ค่อยเอารถเนี่ยออกไป ซิ่งต่างจังหวัดเยอะสักเท่าไหร่ ไม่ค่อยเอาไปขึ้นเขาเยอะสักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ วิ่งแต่ในกรุงเทพทำงานซะส่วนใหญ่ มันก็เลยไม่ได้จำเป็นต้องใช้ระบบขับสี่สักเท่าไหร่ Head Up Display ก็ไม่ต้องใช้ Navigator ผมก็ไม่ต้องใช้ เพราะผมใช้ Google Map ได้ครับ ตัวนี้หน้าจอ มีรองรับพวก Honda Connect นะครับ รองรับตัว Apple CarPlay แบบไร้สายนะแค่ ก็พอแล้วอ่ะ เท่านี้สำหรับผมคือพอแล้วนะฮะ ไม่จำเป็นต้องมี Head Up Display ไม่ต้องขับสี่ก็ได้นะครับดังนั้นแสนสี่สำหรับผมส่วนตัวไม่คุ้มนะฮะ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ขับรถต่างจังหวัดบ่อยๆนะฮะ ใช้ทางที่เป็นเส้นทางขึ้นเขาเข้าโค้งบ่อยๆ หรือพื้นที่ที่คุณใช้งานค่อนข้างมีเป็นกรวดเป็นดินอะไรพวกนี้เยอะกว่าถนนดำเนี่ย เฮ้ยคุ้มนะ ผมว่าระบบขับสี่ตัวเดียวเพิ่มมาแสนสี่เนี่ยโคตรคุ้มเลย เพราะว่าคุณจะได้ใช้งานมันจริงๆ แล้วมันจะมีความแตกต่างชัดเจนเวลาขับรถนะครับ มันจะเห็นได้เลยว่า ระบบขับสี่มันจะช่วยให้คุณขับรถในสภาพ ถนนแบบนั้นน่ะง่ายกว่าเยอะนะครับ ยางก็บางนะครับหน้ากว้างก็ สบายๆ ตัวนั้นผมว่าเอาอยู่นะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆเหมือนกันหมดแล้วครับ ไปพวกตัวแต่งแล้วมีอะไร cornering light ส่วนตัวผมก็ไม่ได้ ไม่เห็นจะจำเป็นเลยสักเท่าไหร่นะ ไม่รู้ว่าจะใส่จะมาทำไมนะฮะ เดินด้ายแดงก็ อ่ะข้อความสปอร์ตก็แล้วไป แป้นเท้าเหยียบ ถ้าเป็นแบบนั้นโอเค มันก็ให้สัมผัสที่รู้สึกว่า เออ มันมั่นใจกว่า มัน เกาะเท้ามากกว่า แต่ว่าถ้าแบบนี้ก็ไม่ได้เสียหายอะไร ตรงนี้ลายไม้กับสีเงินก็แล้วแต่ชอบนะ ก็ถ้าถามส่วนตัวผมนะ ผมไม่คุ้มอย่างที่บอกไปแล้วนะฮะ แต่ถ้าเพื่อนๆน่ะ อาจจะคุ้มก็ได้นะ อันนี้ก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันครับ อันนี้ผมจะบอกได้แค่ฟีลลิ่งการขับขี่นะ ว่าสองคันนี้มันแตกต่างกันอย่างไรบ้างครับ เรามาทดสอบในรอบที่แล้วที่เราไม่ได้ทดสอบนี่ครับ นั่นก็คือ อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยครับ รอบก่อนเป็นทางภูเขานะ ที่เป็นรุ่น RS เราไม่ ได้ test กันเลย ทั้งตัวรุ่น e:HEV RS นะครับ แล้วก็ หนึ่งจุดห้า Turbo ก็ไม่ได้ test ทั้งคู่นะ วันนี้เราจะมา test กันครับ มาดูกันว่า ศูนย์ถึงร้อย ในรุ่น e:HEV นะครับ จะได้ที่เท่าไหร่นะ เหมือนเดิมครับ ผมจะใช้แอป iBolid ศูนย์ถึงร้อย นะครับ ในการจับบน iPhone สิบสี่ Pro Max นะครับ ก็จะเป็นแอปหน้าตาประมาณนี้เนาะ เปลี่ยนโหมดนะครับ ผมปลดตัวที่เป็นเบรกโฮนะครับ เปลี่ยนโหมดเป็นโหมดสปอร์ตนะครับ แล้วเรามาดูพอจังหวะว่างๆ เดี๋ยวเราจะออกตัวกันนะ ว่างแล้วนะครับ สาม สอง หนึ่ง ไปครับ โอ้โห มีเอียดนะฮะ มีเอียด พูดเลยมีเอียด หนังแล้วครับ สิบจุดหนึ่งห้า วิฮะ สิบจุดหนึ่งห้า วิครับ โอ้โห รอบสองครับ อ่ะ สาม สอง หนึ่ง ไปครับ ล้อเอียดมากเลยฮะ เก้าจุดสี่ ครับ มันดีกว่าเมื่อกี้ เก้าจุดสี่ นะฮะ เก้าจุดสี่ อ่า อ่ะ มาดูรอบสุดท้ายนะครับ สาม สอง หนึ่ง ไปครับ สิบจุดห้าสี่ ฮะ สิบจุดห้าสี่ นะฮะ ก็ ใกล้เคียงครับ ประมาณเฉลี่ยประมาณสักสิบวิเนาะ ก็โอเคแล้วนะ รถไซส์ SUV นะฮะ ประมาณ เกือบสองตันนะ ตันแปดนะ โดยประมาณนะครับ ตันเจ็ดสิ ตันเจ็ดกว่านะครับ โดยประมาณครับ ไซส์นี้สิบวิก็ หาคนมากินมาเฉือนได้ยากแล้วล่ะครับ เรามาคุยกันเรื่องของอัตราประหยัดกันก่อนดีกว่านะฮะ ผมได้ทำการทดสอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มีการแบ่งกันไว้แล้วเนี่ยทั้งหมด สอง แบบนะครับ เช่นเดิมครับวิ่งแบบในเมืองครับ รอบนี้เอากระชับกระชับเลยนะครับ การทดสอบในเมืองนะครับ ผมใช้ระยะทางนะครับอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้าจุดห้า กิโลเมตรนะฮะ ใช้ความเร็วอัตราเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ผมได้อัตราประหยัดตามหน้าจอนะครับ อยู่ที่ สิบเก้าจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตรครับ โอ้โห อะไรมันจะประหยัดขนาดนี้นะฮะ ผมก็ใช้ชีวิตปกตินะ สามร้อยกว่ากิโลก็ผสม การเดินทางแบบทุกอย่างเข้าไปในนั้นหมดแล้วนะฮะ สิบเก้าจุดสอง นี่มัน โอ้โห ระดับ Eco Car แบบคันเล็กๆเลยนะ แบบ แทบจะได้แบบตามอัตราที่เขาเคลมไว้ที่ ยี่สิบ นิดๆอยู่แล้วนะฮะ ทีนี้พอวิ่งทางไกลครับ ลองวิ่งทางไกลบ้างผมเซตตัวที่เป็น Adaptive Cruise Control นะครับ ไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ แล้วก็วิ่งวนไปครับ ได้ ระยะทางครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า กิโลเมตรนะฮะ ได้อัตราเฉลี่ยความเร็วอยู่ที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เพื่อจำลองการเดินทางไปต่างจังหวัดนะฮะ ผมได้อัตราเฉลี่ยนะครับ ออกมาที่ สิบแปดจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะ เพื่อนอาจจะตั้งคำถามว่า เอ้า แล้วทำไมออกต่างจังหวัดมันได้น้อยกว่า ทั้งๆที่ ปกติทั่วๆไปแล้วถ้าเป็นเครื่องยนต์สันดาปภายในปกติ วิ่งออกต่างจังหวัดมันได้เยอะกว่าสิ อย่างเงี้ย แต่ทีเนี้ยวันนี้มันเป็นเครื่องยนต์ Hybrid ครับ ตัวนี้จะใส่เป็นเครื่องยนต์ไม่ใหญ่นะครับ สองจุดศูนย์ ลิตรนะฮะ กับมอเตอร์ขนาดใหญ่นะฮะ ตัวนี้เนี่ยเวลาวิ่งในเมืองครับ มันจะเน้นการใช้ทำงานด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นหลักนะครับ มันก็เลยทำให้มีอัตราประหยัดค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวเครื่องยนต์จะทำหน้าที่ปั่นไฟเพื่อไปจ่ายไฟให้กับมอเตอร์ไฟฟ้าเท่านั้นนะ ส่วนใหญ่นะครับที่เป็นวิ่งในเมือง แต่ถ้าเป็นวิ่งนอกเมืองความเร็ว ร้อย ร้อยยี่สิบ ขึ้นไปเนี่ย มันจะเริ่มทำงานด้วยตัวมอเตอร์ ไฟฟ้าน้อยลงนะครับ แล้วจะใช้ตัวเครื่องยนต์หลักเนี่ยเป็นตัวทำงานมากขึ้น ไปเชื่อมต่อกับล้อโดยตรงแล้วมันเลยทำให้ตัวเครื่องยนต์มันจะทำหน้าที่หมุนตัวรถแทนและ มันจะไม่ได้ทำหน้าที่ปั่นไฟ มันก็เลยทำให้อัตราประหยัดนั้นมันได้น้อยลงนั่นเองครับ สำหรับราคาค่าตัวนะครับของ All New Honda CR-V คันนี้นะฮะ เป็นรุ่น อี เอส นะครับ เครื่องยนต์ e:HEV นะครับ เป็นรุ่นรองท็อปนะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ก็เรียกว่าถูกกว่าตัวที่เป็น รุ่น RS นะครับ อยู่ประมาณ แสนสี่หมื่น บาทครับ กับอุปกรณ์ที่ลดลงไปจากที่ได้ดูรายละเอียดไปแล้วเนี่ย มันจะคุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่านะก็อยู่ที่คุณเป็นคนตัดสินนะครับ อย่าเชื่อผมทุกอย่างนะฮะ ทางที่ดีที่สุดก็คือคุณควรจะต้องไปที่ตัวแทนจำหน่ายของ Honda ทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะครับ ไปที่ไหนก็ได้ครับ ไปลองนั่งลองจับลองสัมผัสนะครับ พาครอบครัวไปด้วยนะฮะ ไปช่วยกันตัดสินใจและที่สำคัญอย่าลืมลองขับโดยเด็ดขาดเลยครับ และคุณจะได้รู้เลยครับว่ารถคันนี้เนี่ยมันเหมาะสมกับคุณหรือไม่ หรือว่ามันคุ้มค่าเงินของคุณหรือเปล่าครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของการ Test Drive ของเราในครั้งนี้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Autodeft ทุกคนด้วยนะฮะ และที่สำคัญครับ ถ้าคุณชื่นชอบในการรีวิวรถแบบนี้นะครับ พาชมรอบคันรถใหม่นะครับ หรือสกู๊ปอื่นๆครับ ที่เราจะพร้อมจะนำเสนออยู่ตลอดเวลานะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ครับ แล้วก็กดปุ่มสั่นกระดิ่งด้วยนะฮะ เพราะทุกครั้งที่เราอัปโหลดคลิปขึ้นใหม่ๆ มันจะมีการเตือนไปถึงคุณทุกครั้งแล้วคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ตลอดไปเลยครับสำหรับครั้งนี้ครับผมเอิร์ธครับหมดหน้าที่ลงแล้ว ครั้งหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ